ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสำนักงานชลประทานที่ 6 ยอมรับว่าน้ำแล้งน่ากลัวกว่าน้ำท่วมขอนแก่นเด้อ <laughs> สิบอกให้
สำนักงานชลประทานที่ 6 เรารับผิดชอบ
5 จังหวัด
5 จังหวัด
สนุกถึงใจถ้าได้ไปเมืองขอนแก่น
น้ำมี
ชีวิตมี
ถ้าน้ำสิ้น
ชีวิตศูนย์
เข้าไปนั่งคุยกับผู้บริหารสำนักงานชลประทานที่ 6 ของกรมชลประทานซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเขายอมรับว่าปัญหาภัยแล้งน่ากลัวกว่าปัญหาน้ำท่วม
พื้นที่ 30 ล้านไร่เนี่ยเป็นเสี่ยงแล้งมากประมาณสัก 500,000
สำนักงานชลประทานที่6ก็จะทำงานอย่างเต็มที่นะครับขอให้ท่านมั่นใจ
ทำให้เต็มที่ผมก็จะมาดูท่านทำล้อเล่นนะครับ
พื้นที่รับผิดชอบประกอบด้วยจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดและกาฬสินธุ์บ้านของหนุ่มนาข้าว
5 จังหวัดพื้นที่รวมเกือบ30 ล้านไร่พื้นที่เกษตรเกือบ20 ล้านไร่มีระบบชลประทานแล้วเกือบ 2.5 ล้านไร่
เขื่อนใหญ่ๆที่เรามีคือ
จุฬาภรณ์และเขื่อนบุญรัตน์
แล้วมา
เขื่อนลำปาว
มีลำน้ำชีเป็นสายเลือดหลักชักพาน้ำเข้าหาผู้คนนอกนั้นก็มีลำน้ำพองลำน้ำปาวน้ำเซินน้ำยังและสายเล็กสายน้อยอีกมากมาย
น้ำที่ร่างขึ้นมาส่วนใหญ่เรามุ่งไปที่เกษตรกรรมเบอร์หนึ่งเป็นอะไรฮะ
จุดประสงค์อุปโภคบริโภคครับน้ำกินน้ำใช้ก่อนเลย 2 การดูแลสิ่งแวดล้อม 3 สันทนาการต่างๆเกษตรอยู่ลำดับ 4 เลยหลังจากนั้นก็เป็นอุตสาหกรรม
พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ที่อยู่ในระบบชลประทานมีไม่เกิน 30% หากแต่มีโครงการขยายพื้นที่ชลประทานตลอดเวลา
5 อ่างในพื้นที่ของชัยภูมิจะได้พื้นที่รับประโยชน์ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 180,000 ไร่ฝั่งของลำปาวอยู่ระหว่างศึกษาจะขยายพื้นที่ชลประทานเพิ่มเติม 5 ตำบลพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นอกจากนั้นพื้นที่ด้านเหนือเขื่อนลำปาวทั้งสองฝั่ง
น้ำมีคุณค่ามหาศาลกับพี่น้องประชาชนคือน้ำของกรม
ชลประทาน
สรุปไปสรุปมาสรุปได้จังซี่จังซี่ว่าน้ำมีมันก็ไหลมาตามฟ้าลิขิตแต่ถ้าน้ำเหลือน้อยนิดทุกชีวิตสะเทือนหมดเลยขอรับ
สำนักงานชลประทานที่6
พวกเราเต็มที่เต็มใจ
รับใช้ประชาชน
รับใช้ประชาชนนี่
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเบิงอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป อีสานเปี่ยมด้วยของดีศิลปะมากมีให้ชมมากมายวัฒนธรรมนำค่าเปี่ยมล้นยึดเหนี่ยวใจคน ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่อความผาสุกของทุกชีวิตในเขตอีสานตอนกลางเด้อ <laughs> สิบอกให้ ภาษาเป็นเอกลักษณ์ทุกคนรู้จักมาจากภาคไหนหน้าตาบ่งบอกที่มาอิกิริยาเปี่ยมด้วย